สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
อันนี้ เราวันนี้เราก็จะมารีวิวห้องพักสวนไซโยกเดอะรีสอร์ทกันนะคะ
เรา ที่ เดียว ปักตัวโยกเดียวตะกา
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย
แล้วมันก็จะมีตู้เย็นนะคะ
เอาวิ่ง
เดี๋ยวเราก็พาไปดูตู้เย็นก่อนเลย
ชึม
นี่ค่ะเป็นตู้เย็นมีน้ำนะคะนี่เป็นน้ำขิง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกสบู่นะคะ
อ่ะ พาไปดูที่ไหน
แล้วต่อไปเราก็จะมารีวิวห้องน้ำกันนะคะ นี่นะคะห้องน้ำก็จะมีฝักบัว
แล้วก็มีพี่
นี่เป็นน้ำร้อนนะคะ น้ำอุ่นนะ
เอาเปิดให้ดูหน่อยค่ะเปิดให้
แล้วก็มีที่ปิด
ปิด
ดูหน่อยค่ะ อ่ะปิดอย่างนี้จะมองเห็นแล้วเอาเปิด เปิดซิเป็นยังไง
แล้วก็จะมี อ่างล้างมือนะคะ
อืม
ค่ะ ไปทับทิมไปดู
ไปดูเตียงนอนกัน
เตียงนอน
นี่ค่ะอันนี้ก็คือเตียงใหญ่
นี่
ใหญ่
ยายกำลังนอนเตียงเล็กอยู่นะคะ
ใหญ่
ซึ่งทับทิมจองเตียงเล็กไว้
อ่ะทับทิมขึ้นไปดูซิที่นอนนิ่มไหมลูก
นิ่มมากเลยค่ะ
นิ่มมากเลยค่ะ
นิ่มมาก นิ่มมาก
นิ่มมาก
อ่า
แล้วเราก็จะพาไปดูตรงนี้กันนะคะทับทิมตามพี่มา
นิ่มมาก
ไปดูวิวข้างนอกไปดูวิวข้างนอกกัน
ดูตรงนี้ก่อนค่ะ
ดูตูตรงนี้เหรอ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
เป็น
ที่นั่งนะคะ แล้วก็
และตรงนี้ก็จะเป็น
มีถ้วยอยู่ด้วยนะคะนี่
และตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะที่คุยโทรศัพท์กันนะคะ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็มีโคมไฟเล็กๆ
ไปค่ะไปค่ะไปทางนู้นต่อค่ะ
ไปดูวิวกันเลย เอ้ย ลืมรีวิวตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบพวก ประมาณผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวนะคะ
แล้วก็จะมีร่มนะคะ
ใช่
อ่ะจ้ะไปดูวิวทับทิมพาไปดูวิวข้างนอกค่ะ
ไปดูวิวข้างนอก
ทับทิมพาไปดูวิวข้างนอกหน่อยค่ะ
ชาแดง ตรงนี้นะคะเราสามารถจิบกาแฟแล้วก็นั่งดูวิวได้เลยตอนเช้า
ไปดูวิว
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี
พิมได้ยิน
มีลางมีผ้า
ที่ตากผ้านะคะเราตากผ้าเป็นแบบเล็กๆ
อะไร
สามารถตากอะไรก็ได้นะคะผ้าขนหนูอะไรก็ได้ค่ะ
ไปดูวิวค่ะดูวิว
เนี่ยค่ะก็เป็นแบบวิวธรรมชาติสวยมากเลย
เอาหัวออกไปได้นะคะ
ไม่ได้จ้ะเดี๋ยว <laughs> อ่ะงั้นเราจบคลิปกันเท่านี้นะคะ
โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวไป
บ๊ายบาย
ดูเรา ล่องแพเปียกกัน
เรา
บ๊ายบาย
ทับทิมสวัสดีค่ะอย่าลืมดิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย